สวัสดีครับ วันนี้เราพูดถึงเรื่องการทำ studio tent นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสามารถทำได้เองง่ายๆ แบบหาในบ้านได้ อุปกรณ์เครื่องใช้ไม่ได้มีอะไรมากครับ มีสกอตเทป มีคัตเตอร์ ดินสอ ไม้บรรทัด กระดาษกาว แล้วก็กระดาษไข ซึ่งของพวกนี้มีอยู่แล้วนะครับ ก็เอากล่องมา1ใบ วัดเลยครับเอาขนาดเท่าไหร่ ปกติก็เอาเข้ามาสัก3นิ้วจากโดยรอบนะครับ แล้วก็ตัดลงมา ขีดให้เสร็จก่อน เราจะได้รู้ว่าเราต้องตัดเท่าไหร่นะครับ เหลือเว้นช่องไว้เท่าไหร่ยังไง ถึงตรงนี้บางคนยังนึกไม่ออกก็ต้องทำยังไงบ้าง ก็พอขีดเส้นเสร็จนะครับ ก็เริ่มตัดนะ เจาะเป็นช่องตามรอยที่เราขีดเอาไว้นะครับ ระวังนิ้วนิดนึง ประหยัดค่าทำซื้อ studio tent แต่นิ้วหายไปนิ้วหนึ่งก็ไม่ค่อยคุ้มกันสักเท่าไหร่ ก็เก็บไว้ให้มันครบ10นิ้วเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค่อยๆระวังนิดหน่อย ก็เจาะครับ เจาะได้ก็เจาะเข้าไป ตัดตามรอยปุเอาไว้ พอเจาะได้นะครับ ตามที่เราวางไว้ทั้งหมดก็ใช้กระดาษไขครับ ตัดเป็นแผ่นนะครับ วางปิดตรงช่องแต่ละช่องที่เรามีเอาไว้ ใช้สกอตเทปแปะไว้คร่าวๆนะครับ ไม่ต้องติดไว้เยอะ เพราะบางทีเราอาจจะต้องปิดเปิดปิดเปิดไอ้ช่องนี้หลายรอบในการเวลาเพราะเราตอนเราถ่ายภาพนิ่งเนี่ย เราอาจจะต้องสอด อุปกรณ์สายนู่นสายนี่เข้าไปเนี่ย อันนี้ปิดแค่คร่าวๆ ติดแค่พออยู่นะครับ ตัวนี้ช่วยกรองแสงให้มันเนียนขึ้น แสงมันจะนุ่มขึ้นเวลาเราทำ พวกนี้มันจะช่วยให้ ภาพออกมาดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ แสงไม่กระด้าง แข็งเกินไปเวลาไฮไลท์มันขึ้นเนี่ย เราจะช่วยกันจัดการมันได้ดีนะครับ ก็แปะทั้ง3ด้านนะครับ อย่างนี้ พอแปะได้เนี่ย จะเห็นแล้วว่ามันไม่ยากเลย แค่นี้เองกล่อง Studio Tent ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอ set up ขึ้นมาเนี่ย มันจะเห็นเป็นประมาณนี้ เราจะเห็นแล้วว่ามันสามารถเซตแสงได้นะครับ เปิดไฟ จริงๆเซตได้ทั้ง3ด้านเลย แสงเข้าด้านบนก็ได้ด้วยเหมือนกัน จริงๆช่องด้านบนเนี่ยเอาไว้ใช้คลิปหนีบ แล้วก็ใช้จับใช้ปิดเปิดสำหรับการช่วย set up ทำให้เราสะดวกมากขึ้นนะครับ ส่วนการทำพื้นหลัง อันนี้ก็แล้วแต่วัสดุ แล้วแต่โจทย์ที่เราจะวาง แล้วแต่คอนเซ็ปต์ที่เราจะทำ แต่ไอ้ตัวเนี้ยทำงานได้เหมือนกับ studio tent ที่เราซื้อมาหลักพันเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นตัวอย่างภาพที่เรา ลอง ใช้สตูดิโอตัวนี้ ถ่ายออกมาดูนะครับ โดยใช้สมาร์ทโฟนที่เรามีเนี่ยแหละ ทำออกมาง่ายๆนะครับ จะเห็นเลยว่ามันไม่ได้ซับซ้อน เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ก่อนครับว่าเราต้องทำอะไร เราต้องการอะไร ตีจากโจทย์ออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นเลยว่า ออกมาได้ใกล้เคียงกับระดับสตูดิโอถ่ายทำเลยทีเดียว ซึ่ง จะเห็นเลยว่าเป็นของ ใกล้มือใกล้ตัวในบ้าน หาได้ไม่ยากนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆครับที่ทำมาให้ดู ก็ลองดูซิว่าคลาสนี้จะพอช่วยอะไรได้บ้างนะครับด้วยเทคนิคการที่เราทำออกมาง่ายๆนะครับ ก็ติดตามกันต่อครับ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรมานำเสนอหน้ากันอีก วันนี้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณครับ